มีปีกบินไปทุกแห่งหนที่ไม่รู้จักการเหน็ดเหนื่อย ขุมสมบัติทั้งหมดของจักรวาลจะเปิดออกให้ผู้ที่ไถ่ให้รอดแล้วศึกษา พวกเขาจะไม่ถูกความตายผูกมัดไว้ เขาจะบินด้วยปีกที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไปยังโลกที่ไกลออกไป โลกที่หวั่นไหวด้วยความเศร้าโศก เมื่อมองดูความทุกโศกของมนุษย์ และร้องเพลงชื่นชม ทราบข่าวถึงจิตวิญญาณที่ถูกไถ่ให้รอด ด้วยความยินดีที่ไม่อาจเปล่งออกมาเป็นคำพูด เหล่าบุตรทั้งหลายของโลกจะเข้าไปสู่ความสุขและปัญญาของผู้ที่ไม่เคยล้มลงในบาป พวกเขาจะแบ่งปันขุมทรัพย์แห่งปัญญาและความเข้าใจที่ได้มาตลอดทุกยุคจากการไตร่ตรองถึงพระหัตถกิจของพระเจ้าด้วยสายตาที่ไม่พร่ามัว พวกเขาจะมองเห็นรัศมีภาพของสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ดวงอาทิตย์และดวงดาวและระบบทั้งปวง ทุกอย่างอยู่ในวงโคจรที่กำหนดวนรอบพระที่นั่งของพระเจ้า พระนามของพระเจ้าถูกจารึกอยู่ในทุกสิ่ง ตั้งแต่สิ่งที่เล็กที่สุดจนถึงสิ่งใหญ่ที่สุด และในที่สุดอำนาจของพระองค์จะปรากฏให้เห็นได้อย่างบริบูรณ์ พระหัตถกิจอันยิ่งใหญ่หาคำเปรียบไม่ได้ และเวลาของนิรันดร์กาลที่เคลื่อนผ่านไปจะเปิดเผยให้เห็นพระสิริของพระเจ้าและของพระคริสต์ที่อุดมขึ้นและยิ่งใหญ่ขึ้น ในขณะที่ความรู้เพิ่มมากขึ้น ความรัก ความเคารพบูชา และความสุขก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เมื่อมนุษย์เรียนรู้จากพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เขาจะชื่นชมในพระลักษณะของพระองค์มากยิ่งขึ้น เมื่อพระเยซูทรงเปิดเผยให้พวกเขาได้เห็นความไพบูลย์ของการไถ่ให้รอด และความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และความสำเร็จอันอัศจรรย์ใจในการต่อสู้ยิ่งใหญ่กับซาตาน จิตใจของผู้ถูกไถ่ให้รอดจะตื้นตันใจด้วยความภักดีที่มีมากยิ่งขึ้นและด้วยความสุขที่ล้นเหลือ พวกเขาจะดีดพิณทองคำและเสียงของคนเป็นโกติจะประสานกันดังสนั่นขึ้นเป็นบทเพลงแห่งการสรรเสริญ และข้าพเจ้าได้ยินเสียงแผ่นดินโลกใต้แผ่นดินในมหาสมุทรบรรดาที่อยู่ในเหล่านั้น บรรดาที่อยู่ในที่เหล่านั้นร้องว่าขอให้คำสดุดีและเกียรติและพระสิริและฤทธิเดชจงมีแด่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งและแด่พระเมสสโปดกตลอดไปเป็นนิจ วิวรณ์บทที่ 5 ข้อที่ 13 จบความทุกข์ทุกสิ่งแล้ว มีแต่ความสุขความชื่นบานตลอดเวลา การต่อสู้ยิ่งใหญ่ สิ้นสุดลงแล้ว บาปและคนบาปจะไม่มีอีก ทั่วทั้งจักรวาลจะถูกชำระให้บริสุทธิ์ สรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างจะมีแต่ความปรองดองและความชื่นชมยินดีที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ชีวิตและความสว่างและความชื่นบานที่ไหลมาจากพระองค์ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั่วทั้งห้วงอวกาศที่ไร้ขอบเขตจำกัดจากอะตอมเล็กที่สุดจนถึงโลกใหญ่ที่สุดทุกสิ่งทั้งที่เคลื่อนไหวได้และเคลื่อนไหวไม่ได้ในความงดงามอย่างไม่มีที่ติของสิ่งเหล่านั้นและความสุขที่สมบูรณ์จะร่วมกันประกาศว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักให้อ่านเพิ่มเติมในสงครามประวัติศาสตร์บทที่ 42